สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของทำนายดวงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะขอบอกก่อนว่าอาจารย์ทำนายด้วยศาสตร์เลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ หรือว่า numerology นะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้วันที่เดือนและก็คศนะคะ เป็นคริสตศักราชค่ะนะคะ และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรอันนี้เนี่ยนะคะ เราทำนายปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่ามันก็เป็นหลักการทำนายกว้างๆนะคะ อาจารย์จะแบ่งเป็นหมวดของคนที่เกิดวันที่นะคะ ตามวันที่เกิดนะคะ ไม่ใช่วันจันทร์อังคารพุธนะคะ เป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าหมวดนะคะ คือชาวเลขหนึ่งก็คือคนเกิดวันที่หนึ่ง สิบ สิบเก้า ยี่สิบแปด อะไรแบบนี้แหละนะคะ ก็มันก็จะเป็นศาสตร์ตัวเลขที่แม่นมากๆด้วยค่ะ แต่เหนืออื่นใดก็ตามอันนี้เป็นการทำนายกว้างๆ ไม่เฉพาะเจาะจงลงไปว่าจะเป็นคำทำนายของบุคคลคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่อาจารย์ก็คำนวณมาจากตัวเลขที่สัมพันธ์กันกับดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้า และสัมพันธ์กันกับตัวเลขของปีนะคะ ตัวเลขของวันเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟังกันดีกว่าว่ามันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะทำนายดวงชาวเลขสามประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชาวเลขสามก็ได้แก่คนเกิดวันที่สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และสามสิบค่ะนะคะ เราเรียกว่าชาวเลขสามตามศาสตร์เลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นปีคู่มิตรกันกับดวงชะตาของคุณ ดังนั้นถือว่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวค่ะนะคะ จะทำอะไรจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะได้อะไรใหม่ๆ อยากจะซื้อจะขายหรือทำทุกอย่างเนี่ยนะคะ ได้เลยในปีนี้ ถือว่าเป็นปีทองของคุณแล้วล่ะค่ะ มีโอกาสเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในรายละเอียดเนี่ยการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเนี่ยนะคะมันมีเรื่องอะไรกันบ้างเรื่องของการงานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าชาวเลขสาม สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่อาจจะมองเห็นไม่ชัดนักว่าเราได้อะไรดีๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีคนมาขัดแย้งกับเราไม่มีคนมาแข่งแย่งตำแหน่งแข่งขันอะไรกับเราเนี่ยถือว่าดีมากแล้วนะคะในปีนี้เนี่ยคุณจะมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นกว่าเดิม อาจจะต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเช่นเรียนรู้การงานใหม่เพราะว่ามีความรับผิดชอบใหม่ขึ้นเพิ่มขึ้นหรืออยากจะลงเรียน อยากจะลงเรียนหาความรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติมนะคะเป็นทักษะคอมพิวเตอร์ทักษะภาษาต่างประเทศหรือทักษะอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับการงานของคุณเนี่ยมีดวงได้เรียนหรือบางคนอาจจะอยากเรียนต่อเอาปริญญาอีกใบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันปีนี้เป็นปีทองของคุณละค่ะโอเคเลยนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยตั้งแต่สามสิบเป็นต้นไปถือว่าเป็นวัยทำงานจริงๆเลยเนี่ยนะคะปีนี้มันมีโอกาสที่คุณต้องรับงานหลายอย่าง คุณอาจจะทำทั้งงานประจำทำทั้งงานจ็อบก็ได้นะคะแล้วก็เป็นปีที่คุณกิจกรรมเยอะมากเลยทีเดียวนะคะผันตัวเองไปเป็นครูไปเป็นโค้ชไปเป็นคนที่ให้ความรู้หรือถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่เรามีให้คนอื่นก็ได้ด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการทำงานของคุณที่มีประสิทธิภาพมากประสบผลสำเร็จมากเลยทีเดียวนะคะปีนี้เนี่ยถ้าแข่งแย่งแข่งขันอะไรกับใครลงสนามแข่งกับใครจะชิงชัยเอาตำแหน่งได้ด้วยนะคะลุยได้เลยทีเดียวค่ะอย่ามัวรอช้าไม่ต้องกลัวกลัวกล้าอยู่นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานอิสระอยู่เนี่ยค่ะปีนี้งานเยอะเป็นปีทองของคุณเลยแหละ งานล้อมรอบตัวอยู่เลยนะคะอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเก็บมันได้หมดไหมเรามีแรงทำมันหรือเปล่าคุณสามารถจ้างลูกน้องบริวารได้นะคะแต่อย่าเยอะไม่เหมาะเพราะว่ามันจะปวดเศียรเวียนเกล้าซะเปล่าๆทำเท่าที่แรงเราไหวเอาลูกน้องมาช่วยจุกจิกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยได้คนที่ทำธุรกิจแบบมีเครือข่ายอย่างเช่นขายของออนไลน์ธุรกิจขายตรง เอ่อธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้ความรู้เปิดโรงเรียนสอนเป็นโค้ชสร้างแรงบันดาลใจเป็นโค้ชสอนออนไลน์ เอ่อทุกอย่างอะค่ะเหล่านี้ ทำเงินมากเลยทีเดียว เป็นงานที่ปังมากสำหรับคุณนะคะเพราะฉะนั้นชาวเลขสามเนี่ยคิดไว้เลยอะไรที่ฉันเก่งฉันถนัดฉันทำได้เอาออกมาถ่ายทอดให้ความรู้มันจะเป็นงานเป็นอาชีพที่ดีมากของคุณค่ะแล้วปีนี้นะคะการงานของชาวเลขสามเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะต้องทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันนะคะงานจะมาจากหลายทางนะคะ รวมๆกันเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เอ่อเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย คุณจะค้าขายด้วย คุณจะทำงานประจำด้วย แล้วก็สอนด้วย หรือไปทำ YouTube ให้ความรู้อะไรต่างๆด้วย ได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ เงินเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่เยอะ แต่ว่ามาจากหลายทางรวมๆกันก็ได้เยอะนะคะ คือมันมาจากทางละเล็กและน้อยแหละ ทางนั้นนิดทางนี้หน่อยนึงนะคะ เอามารวมกันนับเป็นตัวเลขก็ถือว่าเยอะค่ะนะคะ แต่บางทีมันอาจจะมองไม่เห็น เช่น เราไม่เห็นเลยว่ามันมันเป็นเงินก้อนใหญ่อะนะคะ เป็นเงินที่เป็นกระแสสะพัดนะ ปีนี้นะคะ ใครที่มีรายได้ประจำอยู่แล้ว รับเงินเดือนประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะ คุณมีเงินเพิ่มแน่นอนคุณมีงานจ็อบพิเศษ มีจ็อบใหม่ๆ หรือว่ามีการ create เอ่อ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่มันมีรายได้เพิ่มนะคะ ปีนี้รายได้เพิ่ม เงินเดือนก็ขึ้น แล้วแถมเนี่ยมี มีเงินพิเศษนะคะ จากการทำงานเนี่ย เพิ่มมากขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ค้าขายนะคะ รายได้มาจากหลายทาง แล้วคุณเองก็จะเป็นคนที่เหมือนไม่มีเวลาที่จะใช้เงินน่ะนะคะ ปีนี้ก็เลยเป็นดวงเก็บเงินเก็บทองอยู่ค่ะนะคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆอะนะคะ และจะบอกว่าต้องซื้อทอง ซื้อเพชร ติดเอาไว้ด้วยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ซื้อทองซื้อเพชรเสริมดวงได้ดีมากทีเดียวค่ะนะคะ แล้วถ้าอยากจะให้หินสีเสริมดวงเนี่ย อาจารย์แนะนำเป็นหินออร่าไลท์ยี่สิบสามไปเลยนะคะ จะผสมกับไหมทองหรือผสมกับซูเปอร์เซเว่นก็ได้ค่ะ มันจะยิ่งกระตุ้นกระเตื้องดวงชะตาทั้งด้านการเงินทั้งด้านสิ่งดีๆต่างๆ ให้ดวงชะตาของชาวเลขสามดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีหนี้สินอยู่นะคะ ที่เราจะต้องผ่อนจ่ายที่ต้องใช้จ่ายอยู่เนี่ย ปีนี้เป็นปีแห่งการปลอดหนี้ เป็นอิสระทางด้านการเงินได้ แต่ว่าอย่างเช่นหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถมันอาจจะมีระยะเวลาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะโปะไปมันอาจจะยังไม่หมดหรอกค่ะ แต่ก็หายใจหายคอคล่องขึ้นน่ะนะคะ ปีนี้ก็เลยจะเป็นปีที่คุณอาจจะได้เป็นเจ้าภาพ กฐินผ้าป่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ใช้เงินตัวเอง แต่เป็นเจ้าภาพอะดีแล้วค่ะ เอ่อ นำคนอื่นชักชวนคนอื่นมาร่วมปัจจัยกันในการที่จะทำบุญใหญ่เนี่ยนะคะ คุณก็จะยิ่ง เอ่อ มีเงินเพิ่มมากขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวเลขสามเนี่ยตั้งอยู่บนความไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่กับเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอยู่กินกันมานานแล้วแต่งงานมีลูกเต้าแล้วเนี่ยนะคะความรักก็ไปได้เรื่อยๆมันมีปัญหากับพ่องกับแพ่งบ้างกระจุกกระจิกบ้างนะคะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเลิกกันนะคะไม่มีเรื่องบ้านแตกเกิดขึ้นในปีนี้เพียงแต่ว่าเอ่อคุณอาจจะถ้ามีลูกหลานเติบโตแล้วลูกหลานทำงานแล้วเนี่ยคุณมีข่าวดีแน่คือมีมีบุคคลอื่น เข้ามาเพิ่มในครอบครัวเช่นลูกหลานของเราอาจจะต้องแต่งงานมีมีงานแต่งหรือมีลูกอะไรแบบนี้นะคะคุณก็จะได้ลูกได้หลานเพิ่มขึ้นอีกนะคะมีสมาชิกในบ้านในครอบครัวของเราเพิ่มมากขึ้นมีความสุขอบอุ่นขึ้นแน่นอนค่ะนะคะส่วนคนที่ เอ่อเพิ่งจะคบหากันได้ไม่นานเป็นแฟนกันหรือว่าเพิ่งจะ ตกลงปรงใจจะอยู่กินกันเนี่ยนะคะเอ่อในปีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังสักนิดหนึ่งก็คือ บุคคลที่สามบุคคลที่สามอันนี้ไม่ใช่มือที่สามที่จะมาแย่งของรักแต่เป็นบุคคลที่สามหรือหรือสิ่งนอกเหนืออื่นๆนะคะเช่นบุคคลที่สามเป็นพ่อแม่เป็นคนในครอบครัวบุคคลที่สามอาจจะเป็นเพื่อน หรือบุคคลที่สามอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ค่ะเขามีงานใหม่เยอะแยะเลยจนจน เขาไม่มีเวลาให้ฉันเขาติดเพื่อนนอกบ้านจนไม่มีเวลาให้ฉันหรือ เขาเชื่อพ่อแม่เขามากเกินไปพ่อแม่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันหรือเอาเราเข้าไปอยู่ในบ้านพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็กลายเป็นบุคคลที่สามที่ที่มาแทรกในในครอบครัวในความสัมพันธ์ของเราอะไรแบบนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณเองก็อาจจะรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่มั่นใจและก็รู้สึกอึดอัดกดดันหน่อยกับบุคคลที่สามหรือหรือสิ่งนอกเหนือจากที่ความสัมพันธ์มันมีกันอยู่เนี่ยนะคะ มีสิ่งอื่นเข้ามาแทรกเนี่ยทำให้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดกดดันก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วถ้าอยู่กันแค่สองคน เอ่อออกไปอยู่กันข้างนอกเลยอยู่คอนโดกันสองคนอยู่บ้านเช่ากันสองคนเนี่ยนะคะ รับรองอยู่ได้ปัญหาไม่มีมีแค่แง่งอนกันเล็กๆน้อยๆและจะบอกว่าในปีนี้นะคะเขาไปไหนเราไปด้วย ถ้าคุณมีแฟนคุณไปไหนแฟนคุณก็อาจจะอยากไปด้วยอยากตามติดอะไรแบบนี้แหละนะคะ ดังนั้นถ้าเขามีเพื่อนจะออกงานจะมีงานสังคมคุณมีดวงจะได้ออกงานร่วมกันไปไหนไปกันไปตั้งแคมปิ้งไปท่องเที่ยวไปอะไรได้ด้วยกันนะคะในปีนี้เนี่ยมีโอกาสดีมากทีเดียวค่ะแต่ถ้าคุณแต่งงานอยู่กินกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วอยากมีลูกปีนี้เป็นปีที่ดีมากปีนี้เป็นปีที่จะได้มีสมาชิกใหม่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีลูก เตรียมตัวเองให้พร้อม เตรียมร่างกายตัวเองให้แข็งแรงให้พร้อมนะคะ มีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถท้องได้ต้นปีแล้วไปคลอดปลายปีได้ยิ่งดีค่ะนะคะ คือท้องปีนี้คลอดปีนี้เลย แต่ถ้าทำไม่ได้ ให้ท้องในปีนี้แล้วไปคลอดปีหน้าก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในปีนี้ถ้าคุณมีลูกผู้หญิงจะเสริมดวงดีมาก ยิ่งดีเลยแหละ จะได้ลูกผู้หญิงที่งดงามอ่อนหวานนะคะ แล้วก็มีความสุขในเรื่องของลูกเต้ามากเลยทีเดียว ส่วนใครที่อยากมีแฟน โสดอยากมีแฟนอยู่เนี่ยนะคะ มีตัวเลือกละค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือก สองคน สามคน มีคนคุยด้วยมากกว่าหนึ่งแน่นอน แล้วมันสามารถกระชับความสัมพันธ์กันได้ ดีเร็วๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าจะเลือก A เลือก B เลือก C D ถ้าเลือกไม่ได้มาปรึกษาอาจารย์ส่วนตัวได้นะคะ รับรองว่าจะได้ดูให้ว่าถ้า A คบหากับ A แล้วจะเป็นยังไง คบหากับ B แล้วจะเป็นยังไง คบหากับ C แล้วจะเป็นยังไงนะคะ คุณจะได้ใช้ประกอบพิจารณาว่าจะเลือกคนไหนดีนะคะ ค่ะ ต่อมาเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวเลขสามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเลือดลม ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบเอ่อเลือดลมในร่างกายนี่แหละค่ะ มันไม่โฟลว์ แล้วก็อาจจะยาวไปถึงเรื่องของหัวใจ ระบบทางเดินหายใจได้บ้างนะคะ ไม่มากนัก ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะ แต่ก็ก็ต้องดูแลด้วยเนาะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้อะไรเหล่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าอายุเยอะหน่อยก็ดูแลเรื่องหัวใจ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ มากที่สุดแล้วก็คือต้องทำบายพาส แต่จริงๆไม่ถึงแล้วค่ะ ไม่ใช่ปีนี้นะคะ อาจจะเป็นปีหน้าได้อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมา เรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาวเลขสามเนี่ยนะคะ มีแต่ไม่เยอะ มีเรื่องโชคลาภฟลุกๆ แบบถูกหวยรวยลอตเตอรี่อะไรแบบนี้ก็มีค่ะ เดือนมีนา เดือนมิถุนา เดือนกันยา เดือนธันวา เป็นสี่เดือนของปี ที่คุณจะได้โชคลาภเต็มไม้เต็มมือ อาจจะได้หลายอย่างด้วย ทั้งถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะคะ ทั้งมีจับรางวัลก็ได้รางวัล เช่นปีใหม่จับรางวัลได้รางวัลนะคะ เอ่อ วันอะไรก็ตามคุณอาจจะได้ได้ของได้ของรางวัล อาจจะเป็นตั๋วเครื่องบิน อาจจะเป็นที่พักฟรีนะคะ ได้ทองคำก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยในปีนี้ค่ะ ถือว่าโชคลาภดีมากนะคะ ดังนั้นข้อควรระวังในปีนี้ก็คือ อย่าเชื่อคนง่ายนัก จะมีคนมาซุบซิบนินทา จะมีคนเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่า ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าเชื่อคนง่าย เพราะฉะนั้น คิดก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบแล้วจะดีมากค่ะนะคะคำแนะนำสำหรับปีนี้นะคะแนะนำว่าให้ทำบุญใหญ่เช่นเป็นเจ้าภาพกฐินผ้าป่าเป็นเจ้าภาพบวชพระสักรูปหนึ่งหรือสามรูปได้ยิ่งดีนะคะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับชาวเลขสามหรือว่าคนเกิดวันที่สามสิบสอง ยี่สิบเอ็ดและสามสิบตามเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องกว้างๆแต่แน่นอนอันนี้ละค่ะคำนวณมาแล้วว่ามันเป็นดวงคุณนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ